มาแล้วจ้า ฤดูกาลแตงโมเกาะสุกรเริ่มแล้ว แตงโมเกาะสุกรดั้งเดิมขนานแท้ ขนแตงโมเกาะสุกรขึ้นบกจำหน่ายถึงมือคุณพร้อมจัดส่งทั่วประเทศ คาดรายได้ทะลุล้าน นายรุ่งรวิน ไข่มุสิก อายุ ยี่สิบหก ปี และนางสาวรมิตาไข่มุสิก
แตงโมออกสามรอบค่ะ ค่ะ
อายุ ยี่สิบสอง ปี
ใช่ค่ะ
สองพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมในพื้นที่หมู่สองตำบลเกาะสุกร
สามสิบห้าบาทค่ะไซส์ A สามสิบห้าบาท
อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
B ก็
ได้นำแตงโมจากเกาะสุกรมาตั้งขายจุดจำหน่ายติดกับหอการค้าจังหวัดตรังค่ะ ริมถนนกันตัง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง โดยแตงโมล็อตนี้นะคะ เป็นล็อตแรกนำมาจำหน่ายจำนวน สี่ ตันด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขายเป็นวันที่สองแล้ว และได้รับผลตอบรับดีเลยค่ะ ลูกค้าให้ความสนใจ ซึ่งแตงโมเกาะสุกร แตงโมที่ปลูกมี สอง สายพันธุ์นะคะ คือสายพันธุ์เมย่ากับสายพันธุ์โบอิ้งจะมี สาม แบบนะคะ ก็คือมีแบบไซส์ A ราคากิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ไซส์ B ราคากิโลกรัมละ สามสิบ บาท และไซส์ C ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ โดยปีที่แล้วนะคะ ทำรายได้เฉลี่ย เจ็ดแสน บาทไปเลยนะคะ และปีนี้คาดว่ายอดขายจะทะลุ หนึ่ง ล้านบาทแน่นอน เพราะมีลูกค้าแห่สั่งจองทางออนไลน์ และจัดส่งต่างจังหวัดเพียบเลยค่ะ และก็ขายไปแล้วนะคะ จำนวน หนึ่ง ตัน พร้อมยังมีออเดอร์อีกจำนวน หกร้อย กล่อง ซึ่งน้ำหนักตกกล่องละประมาณ สามจุดห้า กิโลกรัมค่ะ รวมน้ำหนักประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม ที่จะต้องเร่งจัดส่งไปที่เมืองทองธานี กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะคะ
ไม่เยอะเหมือน
โดยนายรุ่งรวินและนางสาวรมิตาสองพี่น้องนะคะ
ฤดูในในนาค่ะหลังข้าวอะ
ชาวเกาะสุกร บอกกับเราว่า ตนเองนำแตงโมจากเกาะสุกรจากแปลงของนายธวัชชัยหรือบางชัยไข่มุสิก
แตงโมออกสามรอบค่ะ ค่ะ
ผู้เป็นพ่อที่เป็นแปลงแตงโมมาตรฐาน
ใช่ค่ะ
จี เอ พี
สามสิบห้าบาทค่ะไซส์
มาจำหน่ายในตัวเมืองตรัง
A สามสิบห้าบาท
และพื้นที่ที่ปลูกแตงโมมีด้วยกันประมาณสามไร่ค่ะ
B ก็สามสิบบาทค่ะแล้วก็ C
และแตงโมเกาะสุกรล็อตนี้เป็นล็อตแรก ซึ่งเป็นแตงโมคันนา ผลผลิตกำลังทยอยออก สำหรับแตงโมเกาะสุกรจะให้ผลผลิตปีละ สาม รอบด้วยกัน คือแตงโมคันนา แตงโมในนา ปลูกหลังเก็บข้าวเสร็จค่ะ และแตงโมชายหาด โดยแตงโมที่ปลูกมี สอง สายพันธุ์ ก็คือสายพันธุ์เมย่ากับสายพันธุ์โบอิ้ง มีไซส์ A ขายกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ไซส์ B กิโลกรัมละ สามสิบ บาท และไซส์ C กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ซึ่งวันนี้ก็มาขายเป็นวันที่สอง ได้รับผลตอบรับดีค่ะ ขายไปแล้วจำนวน หนึ่ง ตัน แตงโมลูกที่ใหญ่สุดจะมีน้ำหนักถึง หก กิโลกรัมเลยนะคะ สำหรับรสชาติของแตงโมเกาะสุกรนั้นจะมีรสชาติแตกต่างจากที่อื่น จะมีรสชาติหวานแน่นกรอบ ระดับความหวานอยู่ที่ สิบสาม บิตค่ะ และสวนแตงโมของเรานั้นได้มาตรฐาน จี เอ พี อีกด้วย และกำลังผลักดันเตรียมเป็นแตงโมเกาะสุกร จี ไอ ด้วยค่ะ ในส่วนของความแตกต่างของแตงโมเกาะสุกรและแตงโมทั่วไปนั้นจะมีลักษณะรูปร่างของแตงโมไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ และรสชาติจะแตกต่างกันมากค่ะสำหรับช่วงที่ปลูกแตงโมเกาะสุกรนั้น ตอนนี้ก็มีประสบปัญหาบ้างนะคะ เช่น พวกแมลง หนอน และสภาพอากาศฝนตก หากดูแลไม่ดีก็จะมีเชื้อราได้ด้วย ทั้งนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจ เราจะมาขายทุกวันไปจนหมดฤดูกาลแตงโมเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ และเรามีจัดส่งทั่วประเทศ สนใจโทรสั่ง ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ สาม ห้า แปด สอง ห้า ค่ะ และทางด้านนายณัฐวัฒน์ ตันสิริเสถียร ประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดตรังบอกกับเรานะคะว่าสำหรับกิจกรรมส่งเสริมผู้ประกอบการปลูกแตงโมบนเกาะสุกรนั้น เรามีกลุ่มวิสาหกิจที่ปลูกแตงโมบนเกาะสุกรจำนวน หนึ่งร้อย รายด้วยกันค่ะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่ทางโอท็อปเข้าไปมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุน และปีนี้เราพาเขาเข้าสู่ตลาดไปพูดคุยกันเรื่องมาตรฐานเรื่องคุณภาพ และปีนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ทางผู้ประกอบการสามารถเรียนรู้เรื่องกระบวนการว่าเมื่อผลิตมาแล้วจะนำไปขายใครที่ไหนอย่างไร และขายให้เป็นต้องทำอย่างไร ซึ่งผู้ปลูกแตงโมนี้เป็นทายาทรุ่นที่สองของผู้ประกอบการค่ะ มาขายในตัวเมืองพื้นที่จังหวัดตรัง ติดกับหอการค้าจังหวัดตรังถนนกันตัง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ เพื่อให้ทางผู้ประกอบการเองได้ทราบถึงการผลิต ถ้าดีและมีคุณภาพ ลูกค้าตอบรับแล้วเป็นอย่างไร สามารถเพิ่มทางเลือกให้แก่ลูกค้าโดยไม่ต้องไปถึงที่เกาะสุกร แต่ก็สามารถได้แตงโมเกาะสุกรที่แท้จริงแน่นอนค่ะ เพราะเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมที่เกาะสุกรผลิตเองและนำมาขายเองด้วยนะคะ เรามีการจัดส่งทั่วประเทศ จัดส่งให้ทุกวันผ่านไปรษณีย์ไทยค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนร่วมสนับสนุนชุมชน สนับสนุนผู้ประกอบการที่ตั้งใจผลิตสินค้าที่เป็นเกษตรปลอดภัย ทำให้เรากินแตงโมอย่างมีความสุข ซึ่งมีแปลง จี เอ พี วันผลิต แตงโมแก่จัด ห้าสิบสาม วันตัดทุกแปลง แตงโมที่จะมาขายตรงนี้ได้จะต้องมีคุณภาพเป็นที่หนึ่ง ความสุขของลูกค้าที่ได้กินแตงโมที่ดีและมีคุณภาพ เราเชื่อว่าแตงโมเกาะสุกรตอบโจทย์เรื่องนี้แน่นอนค่ะ
รถรถเลขครับ
ตัวแรกแล้วที่เรานำมาขายทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ครับ สี่ตันครับ
สี่ตันค่ะ
สี่ตัน
ค่ะ
เรานี่เป็นแตงคะนาครับ
ขายกิโลละเท่าไหร่
กิโลละสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทค่ะ ไซส์ A สามสิบห้าบาท B ก็สามสิบบาทค่ะ แล้วก็ C ยี่สิบห้าบาทค่ะ
คำว่าแตงโมเกาะสุกรของแท้ต้องเป็นยังไง
กรอบแน่นหวานค่ะ
ความหวานประมาณเท่าไหร่
ประมาณก็สิบสามค่ะ สิบสามบิกค่ะ ขายขายทุกวันค่ะ จนหมดฤดูกาลแตงโมค่ะ
จนมันฤดูกาล
ค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มค่ะ
ก็ข้างหอนค้า
ข้างหอการค้า
ค่ะ
ก็คือหากลูกค้าสนใจก็คือมาซื้อ
มาซื้อที่ได้ข้างโอ
มาซื้อได้ตลอดค่ะ จนถึงจนหมดฤดูกาลเลยค่ะ
ที่เราปลูกไว้ที่บ้านมีกี่ไร่
ประมาณสองถึงสามไร่ค่ะ
สาม สองถึงสามไร่ครับ
แต่เหมือนถ้าลูกค้าต่างจังหวัดสั่งเราสามารถส่งได้
จะส่งครับ
ส่งค่ะ
ส่งทั่วประเทศไหม
ส่ง
ทั่วครับ
ทั่วค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจสามารถโทรสั่งเบอร์อะไร
ศูนย์หกห้าสี่ศูนย์สามห้าแปดสองห้าค่ะ
เห็นว่าของเราได้มาตรฐาน
จีอี
จีพี
พีค่ะ แล้วก็กำลังจัดอยู่ในว่าที่ จี ไอ ค่ะ
มาสวมรอยกับแตงโมเกาะสุกรบ้างไหมคะ
ก็กลัวค่ะ
กลัว
แต่ถ้าเหมือนความแตกต่างของมันก็จะเป็นแบบรูปร่างก็ไม่เหมือนกันค่ะ รูปทรงไม่เหมือนกัน แล้วก็รสชาติก็ต่างกันมากค่ะ
สำหรับกิจกรรมส่งเสริม ผู้การ ปลูกแตงโมบนเกาะสุกรเนี่ยเรามีกลุ่มวิสาหกิจที่ปลูกแตงโมบนเกาะสุกรกว่าหนึ่งร้อยรายนะครับปีนี้เป็นปีที่สองแล้วครับที่ตรังโอท็อปเทรดเดอร์เข้าไปมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนแล้วปีนี้ครับเราพาเขาเข้าสู่ตลาดนะครับปีที่แล้วเราไปพูดคุยกันเรื่องมาตรฐานเรื่องคุณภาพซึ่งสำเร็จไปได้ด้วยดีปีนี้ครับเราอยากให้เขา เรียนรู้กระบวนการว่าเมื่อเขาผลิตแล้วขายใครขายที่ไหนอย่างไรและขายให้เป็นทำอย่างไรปีนี้ครับฝากท่านผู้ชมครับเราพารุ่นที่สองทายาทของผู้ประกอบการนะครับที่ปลูกแตงโมบนเกาะสุกรมาขายบน พื้นที่จังหวัดตรังติดกับหอการค้าจังหวัดตรังเพื่อให้เขารู้ว่าสินค้าที่เขาผลิตถ้าดีมีคุณภาพลูกค้าตอบรับแล้วเป็นอย่างไรนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับวันนี้แตงโมเกาะสุกรจากเกาะสู่เมืองตรังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ที่นี่
ครับสามารถลูกค้าที่ชมรายการนะครับหรือว่าลูกค้าในจังหวัดตรังสามารถมาซื้อได้ที่ติดกับหอการค้าจังหวัดตรังถนนกันตังนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับหรือสั่งออนไลน์ได้ทั่วประเทศครับเบอร์ที่น้องเขาแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับเราบริการจัดส่งได้ทุกวันผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับร่วมสนับสนุน ชุมชนสนับสนุนผู้ประกอบการที่ตั้งใจผลิตสินค้า ที่เป็นเกษตรปลอดภัยนะครับให้เรากินแตงโมอย่างมีความสุขนะครับขอ เรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าวันนี้แตงโมเกาะสุกรเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเกษตรปลอดภัยมีแปลง จี เอ พี วันผลิตแตงโมแก่จัดครับห้าสิบสามวันตัดทุกแปลงแตงโมที่จะมาที่นี่ได้คุณภาพต้องเป็นที่หนึ่งครับเพราะฉะนั้นความสุขของลูกค้าที่ได้กินแตงโมที่ดีและมีคุณภาพเราเชื่อว่าแตงโมเกาะสุกรตอบโจทย์เรื่องนี้ครับ
ตรังสตอรี่ รายงาน